สวัสดีครับอยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะเดินทางไป ติดตั้งตัว crash bar ใหม่นะครับหลังจากที่ แคชบาร์ผมได้หักแล้วก็ผมได้ทำการเชื่อมนะครับแต่ว่าเพื่อความมั่นใจในการออกทริปเดินทางที่ผมจะมีขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัว crash bar เป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็ อยากให้มันมีความแข็งแรงทนทานในตลอดการเดินทางนะครับก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าวันนี้ crash bar ตัวใหม่ที่เราจะติดตั้งตัวนี้แทนตัวเดิมนะครับเป็นตัวไหนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ร้านติดตั้งนะครับว่ามีขั้นตอนกระบวนการติดตั้งยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย สำหรับร้าน Touring Edition นะครับที่เราจะไปวันนี้นะครับก็จะเป็นร้านที่ ผู้รับชมคลิปนะครับของช่อง Tom Rider Channel แล้วก็ สมาชิก Forza Touring Club Thailand นะครับก็จะมีส่วนลดเป็นพิเศษนะครับสำหรับใครที่ไปใช้บริการที่ร้าน Touring Edition ของพี่โดมนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับก็สามารถไปใช้บริการได้นะครับแล้วก็เพียงแจ้งว่ามาจากทาง ช่อง Tom Rider Channel นะครับหรือไม่ก็เพจ Forza Touring Club Thailand นะครับทางร้านมีส่วนลดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งอะไรก็ตามนะครับจากที่ร้านนะครับ เจอแล้วนะครับ Touring Edition นะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลง ตัวนี้คือ crash bar ที่เราจะติดตั้งนะครับของ SRC นะครับอุปกรณ์ก็จะตามภาพนะครับ ก็จะมีตัวประกับมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งทางร้าน ตัว Touring Edition ก็รับติดตั้งแล้วก็สั่งที่นี่ได้นะครับ กันคายนะ รูทลอง แล้วก็เป็นเหมือนตุ้มถ่วงน้ำหนักนะหนักอยู่ตัวนี้ ในส่วนถ่วงน้ำหนักประกับ 2 อัน นะครับ ถือว่าเป็นของ SRC จะมีคุณภาพมากกว่าตัวเหล็กอื่นๆนะครับที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ตัวเหล็กก็จะหนานะครับแล้วก็เป็นโครงยึดด้านในนะครับ สำหรับตัวยึดด้านล่างในส่วนของตัวตำแหน่งพักเท้าเนี่ยมันจะเป็นแผ่นโครงยึดยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับว่าช่างจะติดตั้งแบบไหนนะครับ ซึ่ง ผมเองมีแผ่นพักเท้าตัวฟาเกียร์อยู่ด้วยนะครับ ลักษณะของเหล็กนะครับ ก็จะมีความหนาหน่อยครับ ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ1 นิ้วนะครับ ตัวเหล็ก เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นขนาดใกล้เคียงขนาดมาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ดูตามสเปคเนาะ แคชบาร์มี checklist นะครับ ก่อนจะส่ง รูปทรงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของพี่โดมเองก็มีใช่ไหมครับเพนเทอร์ตัวเหล็ก
ตัวแหลกมีใช่ครับ
ตัว crash bar ก็มีใช่ไหม
แบบนี้แบบนี้
แคชบาร์
นี่คันนี้
อ๋อ
มันจะแบบเน้นเรียบเรียบ เน้นเรียบเรียบ
อันนี้จะเป็น crash bar ของเพนเทอร์นะครับ ที่ทางร้านของพี่โดมเอง ใช้อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นโครงด้านหน้ารถ ที่ติดตั้ง ก่อน
ไอตัวนี้เปิดปกติใช่ไหม
เห็นพี่โดมทำคลิปเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
ผมยังไม่ได้ดูเลยว่าแก้ยังไง
ใช่ใช่
<laughs>
กุญแจกุญแจ กุญแจ
เจ
ก็เปิดปกติเนาะ
ผมไม่เคยมีปัญหาเลยนะ
ใช่
ทำไมบางคนเขามีปัญหากันนะ
แกนตัวนี้มันล็อกไอตัวเนี้ยครับ เนี่ยคือก้านเนี้ยถ้าล้วงนิ้วเอานิ้วล้วงเข้าไปเนี่ยมันคือชิ้นงานพลาสติกที่เป็นขาลักษณะเป็นขา
อ่า
ไอตัวขาตัวเนี้ย
อืม
มันอาจจะมีชุดล็อกที่มันไป ข้างในเนี่ยที่มันอาจจะแบบมียาวยาวเกินไปบ้างสำหรับบางคันน่ะ
อ๋อ
โดยที่มันหลังจากกดแล้วเนี่ยไอตัวสลักตัวเนี้ยแม้ว่าเราจะกดลึกขนาดไหนก็แล้วแต่ไอสลักตัวเนี้ยเนี่ยชิ้นเนี้ยฮะ
อืม
เนี่ยพอมันเข้าไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็ยังเกี่ยวไอตัวเกี่ยวนี้อยู่ตะขอนี้
อ๋อ
เราก็เลยแนะนำให้ดันตัวเนี้ยดันลงดันลงดันลงนิดนึง
ดันลง อืม
ดันลงนี่แล้วมันก็จะได้ห่างกัน แต่คันนี้ไม่มีปัญหาอะไร
คันนี้ไม่เคยมีปัญหาเลย
ใช่ของพี่ก็ไม่มีเอาจริงๆของพี่ก็ไม่มีคันนั้นของลูกค้า
<laughs> เออ อ๋อ
ก็มา <coughs> หลายคัน
เออเป็นกันเยอะเป็นกันเยอะ
เป็นกันเยอะ
การติดตั้งก็จะแน่นหนานะครับดูจากที่มีตัวฐานรองซึ่ง พอมันมีฐานรองที่เป็นตัวแผ่นเหล็กด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะทำให้ โอกาสหักเกิดขึ้นได้ยากนะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีเพราะว่ามันกระจายแรงนะครับจากจุด ตัวน็อตยึด2จุดด้วยกัน สำหรับคนที่ติดแผ่นฝาเกียร์นะครับ ก็ต้องมีตัวยางเสริมตัวแผ่นรองตรง พักเท้าตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวยางเนี่ยเวลาเราวางติดตั้งไปเนี่ยมันได้ในตำแหน่งที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่เสริมยางเนี่ยมันก็จะตกลงไปนะครับ เวลาเราเหยียบ ประมาณนี้
เนี่ยคุณทอมคือถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาสั่งไปติดตั้งกันเองอ่ะหรือว่าทำกันเองที่บ้านเนี่ยก็คือว่าเวลาเราใส่ไว้เนี่ย มันรูมันเล็ก แล้วก็ มันเป็นรูเบอร์10ที่เล็กเพราะฉะนั้นข้างหนึ่งอ่ะข้างหนึ่งเราใส่เดือยไว้ก่อนตรงนี้เราเรียกว่าเดือยก็แล้วกันเนาะข้างหนึ่งเราใส่เดือยไว้ก่อนพอใส่เดือยไว้เนี่ยไขไม่ต้องแน่นไขพออยู่
ครับ
เสร็จแล้ว ให้น้องจับนิดนึง เสร็จแล้วเนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยคือถ้าบางคนไม่ได้ดูเนี่ยก็คือจะไขอยู่นั่นนะไขยังไงก็ไขไม่ได้จนเกลียวเสียหมดเลยนะครับเพราะนั้น เราก็เนี่ยใช้ไขควงเล็กๆหรือหกเหลี่ยมเล็กๆเนี่ย พยายามที่จะตั้งรูให้มันตรง
ตั้งให้มันตรงก่อน
ให้มันตรงแล้วก็ไขเข้าไปก่อนได้สักเกลียวสองเกลียวก่อน เนี่ยได้สักเกลียวสองเกลียวก่อนนะแค่นี้พอเนี่ยแค่นี้แต่อย่าเพิ่งไขแน่นนะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาจบงานเพราะ
อ๋อ
ว่าในชุดเขาจะให้ น้ำยากันคายมาให้ด้วย
น้ำยากันคาย
นี่ตัวนี้ SRC เขาให้มาด้วย หยอดน้ำยากันคายนิดเดียวอย่าหยอดเยอะเพราะถ้าหยอดเยอะมันจะเยิ้มเยิ้มเยิ้มแล้วก็ลงชุดสีเลยใช่อย่าหยอดเยอะหยอดนิดเดียวมันกันคายนิดเดียวจริงๆแล้วก็ข้างล่างด้วยเหมือนกัน
ลงนี่
ตำแหน่งนี้เหมือนกันทำเหมือนกันเลย
ฝั่งนี้จะเป็นแผ่น
เป็นแผ่นเรียบไปเลย
เป็นรับเลยนะครับตัวนี้ไม่ตัวยางไม่ต้องมี
ใช่ไม่มีปัญหากับตัวนี้ ถูกต้อง
ยางเสริมไม่ต้องติดยางเสริมแต่ฝั่งนู้นต้องติดยางเสริมด้วย ตั้งใส่น้ำยากันคายนะครับไม่ต้องเยอะ
ใส่แค่สองหยดก็พอ
2 หยดก็พอ
ใช่
เดี๋ยวครับว่าเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ลองตัดประกับตรงฝาเกียร์ดูนะครับ ว่าตัดออกไปขาหนึ่งเพราะมันทับตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ดู ถ้ามันใส่ได้ก็คือก็โอเคก็ปิดจบนะครับ ส่วนระยะห่างระหว่างร่องตัวขายึดนะครับ ก็จะเห็นตามที่ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีระยะเล็กๆน้อยๆนะครับ ระหว่างตัวแคชบาร์นะครับ สอดอยู่ใต้แผ่นพักเท้านะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรนะครับ แล้วก็การติดตั้งแข็งแรงนะครับ มีขาจับแล้วก็มีการเชื่อมอย่างดี นะครับ ข้างบนก็มี2จุดนะ แล้วก็รอยเชื่อมค่อนข้างหนาเลยนะครับ หนากว่าปกตินะครับ โครงเหล็กจะประมาณขนาด1นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็ระยะในส่วนของติดตั้งด้านข้างก็จะมีระยะห่างจากตัวรถ ชัดเจนนะครับ ซึ่งทำให้ไม่โดนสีรถนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากที่ตัดแล้วแล้วก็ติดตั้งประกอบไป หลังจากที่ติดตั้งเสร็จและเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอให้ทางเป็นพี่โดมนะครับ แนะนำนะครับ วันนี้ที่เราติดตั้งไปมีอะไรบ้างครับพี่โดม
อ๋อโอเคสำหรับคันนี้ที่มาเพิ่มเติมนะครับของคุณทอมก็คือวันนี้ชิ้นใหญ่ๆเลยที่เห็นชัดๆเลยก็คือตัว Crash Bar นะ Crash Bar กันล้ม ของค่ายไหนก็คือค่าย SRC นี่ฮะ นะครับ Sriracha Project ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานเลยนะครับก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เรารู้สึกว่าขายของเขาแล้วเราสบายใจเพราะว่าของเขามีมาตรฐานจริงๆนะครับสังเกตนะตัว Crash Bar เขาเนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยเห็นไหม นะมาตรฐานนะครับเป็นงานโรงงานระดับส่งออกนั้นด้วยนะ SRC เนี่ยเขาเรียกอะไรเขาช่ำชองแล้วก็เป็นเจ้าสำคัญในการส่งออกพวกอุปกรณ์แต่งรถ adventure
รถสาย touring รถสาย adventure
เขามีสาขาที่อเมริกาด้วยนะครับแล้วก็ตั้งใจทำ Crash Bar ชิ้นนี้ขึ้นมาให้กับ Forza เนี่ยแบบแข็งแรงแข็งแรงแบบบึกๆเลยทีเดียวนะครับโครงสร้างจะแตกต่างจากหลายๆเจ้าตรงที่ว่าเขามีจุดเชื่อมระหว่างซ้ายกับขวาจุดจอยของเขาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับนี่ฮะ จุดสังเกตตรงนี้นะครับใครที่ไปสั่งไปติดตั้งกันเองก็อยากฝากกำชับนะครับว่าให้คอยหมั่นตรวจสอบนะครับน็อตบริเวณนี้มันเป็นน็อตเบอร์10เล็กๆนะครับ M เขาเรียกอะไร M6 เล็กๆนะครับ
อืม
ก็คอยหมั่นตรวจสอบมันหน่อยว่ามันคลายไหมอะไรไหมนะครับไขกับเข้าไปหน่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็ต้องหยอดกันคลายด้วยซึ่งเขาให้น้ำยากันคลายมาเช่นกันกับบริเวณนี้นะครับก็จะมีจุดเชื่อมจากซ้ายไปขวาแบบนี้
ครับ ครับ
นั่นเองนะครับก็มันทำให้รถดูแข็งแกร่งแล้วก็บึกบึนขึ้นเลยทันทีนะขึ้นมาอีก3เบอร์เลยทีเดียวนี่
แข็งแรงขึ้นมากครับยกได้เลยนะครับยกได้เลยครับ
แข็งแรงแข็งแรงเลย ยกได้เลยยกรถจากจุดนี้ได้เลย นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็น ตัว มีอีกคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆคอยถามกันมาก็คือว่าตัวประกับกันสไลด์ส่วนชิ้นนี้เราเรียกว่าประกับกันสไลด์นะ
ครับ
จริงๆแล้วก็มันก็มีหลายยี่ห้อใส่ของ Motowolf ได้ไหมอะไรได้ไหมก็ใส่ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่สนิทเพราะว่าความเขาเรียกอะไรความอ้วนของตัว crash bar เนี่ยมันค่อนข้างอ้วนเลยทีเดียว
ประมาณ1 นิ้วได้เลย เส้นผ่าศูนย์กลาง1 นิ้วได้ประมาณนั้น
ครับ สเปคมีเขาให้สเปคมาด้วยแต่พี่ลืม
อ่า
นะตัวของประกับกันสไลด์เนี่ยสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ในกรณีที่บังเอิญมากๆเลยว่าอาจจะล้มแปะมีร่องมีรอยอยากให้มันสดใสสดใสก็ซื้อใหม่ได้ชิ้นนี้นะ
อืม อืม
ก็สั่งซื้อกับเราได้นะครับผมสั่งตรงมาจากเป็นของ SRC โดยแท้ๆเลยทีนี้อีกปัจจัยหนึ่งที่วันนี้ที่เราเจออุปสรรคในการติดตั้งก็คือเรื่องของแผ่นพื้นวางเท้า
ครับ
นะครับหลายคนก็อาจจะใช้แผ่นพื้นวางเท้าหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น GTR Revolution หรือของคุณทอมใส่เฟกกี้มาอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับมันจะมีกันตัวนี้เราก็เรียกว่ากันสไลด์กันสไลด์เหมือนกันนะกันสไลด์ตัวนี้
อืม
มันบังเอิญมาอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับขายึดของ Crash Bar SRC พอดีเลย
อืม
จำเป็นจริงๆที่เราต้อง ตัดขาหนึ่งครับแต่มันยังยึดได้อย่างมั่นคงนะแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยนะครับไอยางกันลื่นตัวนี้ฮะมันมีให้4ตัวของยี่ห้อนี้เขาอะนะ
ครับ
ซึ่งไอยางกันลื่นเนี่ยมันจะเป็นชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับที่ว่าถ้าเราไม่ลองอะไรข้างล่างเนี่ยตัวนี้มันจะบุ๋มลงไปเนื่องจากว่าเพื่อเราใส่ตัว crash bar เข้าไปแล้วเนี่ยตัว crash bar มันจะเป็นตัวรองตัวนี้อีกชั้นหนึ่งมันทำให้ตัวนี้มันสูงขึ้นมาจากปกติ
อ่า ครับ
นั่นจำเป็นที่เราต้องลองแผ่นนี้จุดเดียวจุดเดียวจุดนี้จุดเดียวเพราะว่าจุดนี้นะ SRC เขาจะทำเว้ามาให้เพื่อที่เราจะต้องทำการเติม
หม้อน้ำ
น้ำยาหล่อเย็นบริเวณนี้นั่นเองนะครับแค่นั้นจุดเดียวเลยอันนี้ก็ใส่ได้ปกติแอบดูตรงนี้นิดนึงนะครับว่าน็อตเกลียวปล่อยเนี่ยก่อนติดตั้งก็ดูนะว่ายาวเพียงพอไหมถ้ายาวไม่เพียงพอต้องไปหาซื้อเพิ่มนะ
อ่า
เนี่ยฮะน็อตเกลียวปล่อยบริเวณนี้แต่ถ้าซื้อไปแล้วติดตั้งกับ
อืม ครับ
แผ่นพื้นวางเท้าเดิมที่เป็นยางดำๆอ่ะ อันนั้นใส่ได้เลยไม่เป็นปัญหาอะไรเลยก็วางเฉยๆเลยแต่มันอาจจะแอบดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพเยอะเพเยอะหน่อยนึงนั่นเองนะครับ
อ๋อ ใช่ ถือว่าแข็งแรง รอยเชื่อมก็ดูแข็งแรงมากเลยนะครับ
แข็งแรง มาตรฐานแล้วคนขายในฐานะคนขายก็ขายสบายใจครับเพราะว่าของเขามาตรฐานดีนั่นเอง
อ่ามาตรฐาน อ่า
ก็ต้องขอบคุณครับแล้วก็เลยวันนี้ก็เลยมีนี่นะครับ ของสวยๆงามๆเสื้อ Touring Edition ที่มีราคาแพงมาก
อืม
นะแพงมากๆหาซื้อไม่ได้นั่นเอง เพราะเราไม่มีขายนะครับเสื้อ
<laughs>
Touring Edition นะก็ไปใส่หลอกกันได้ก็ฝากคุณทอมไปจัดกิจกรรมของกลุ่มนั่นเองนะครับผม
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้ยินดีเลยขอบคุณมากๆขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคุณทอมนะ
ครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าอยู่ในกลุ่มของ Forza Touring Club Thailand เนี่ย
ครับ
นะครับก่อนมาใช้บริการก็บอกคุณทอมได้แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็แจ้งหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูส่วนลดพิเศษให้
อ่า ได้ได้
ได้เลยได้เลย
ร้านอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวบอกตำแหน่งที่ตั้งเลยครับ
ถ้าเป็นง่ายๆก็ลองปักหมุดมาเข้าไปที่ Google นะครับปักหมุดมาที่ Touring Edition ได้เลยจะเจอเลยนะครับมีสาขาเดียวอยู่ในซอยงามวงวาน
ครับ อืม
23 หรือซอยชื่อก็คือซอยวัดบัวขวัญนั่นเอง นะครับเข้ามาในซอยงามวงศ์วาน
ครับ
23 จากปากซอยเข้ามา 1 กิโลร้านอยู่ขวามือหาชัดเจนเลย
ครับ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลดวงใจ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด9 11โมงถึง3ทุ่ม
โอเคครับได้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับหลังจากที่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะไปทดสอบการใช้งานดูนะครับแล้วก็ติดตั้งโนส่วนของตัวไฟสปอตไลท์เพิ่มเติมนะครับกับตัว crash bar สำหรับระยะในการขับขี่การมุดตัวนะครับ SRC Crash Bar พวกนี้นะครับไม่ได้มีปัญหาในการขับขี่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าส่วนสำคัญของการขับขี่การมุดตัวพวกนี้นะครับจะอยู่ที่ระยะของปลายแฮนด์ ครับ หากระยะปลายแฮนด์เราเองไอตัวพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เราติดเนี่ยไม่เกินระยะปลายแฮนด์มันก็ไม่มีปัญหาในการขับขี่แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ถามเข้ามาว่าติด crash bar ได้ไหมแล้วมุดได้ไหมเนี่ยจริงๆมันคนละส่วนกันเลยนะครับมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเรื่องการมุดนะ หลังจากที่ติด crash bar ตัว SRC ตัวนี้นะครับการวางเท้าการพักเท้าก็จะมีตัวกันตามที่เห็นนะครับ ตัวกันด้านข้างให้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมสามารถยกตัวรถขึ้นมาได้นะครับจากด้านหน้าเลยนะครับกับตัว SRC เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ดีเลยนะครับแล้วก็ใครที่จะติดอุปกรณ์เสริมอย่างไฟเสริมไฟแต่งเดี๋ยวผมก็จะกลับไปติดไฟเสริมไฟแต่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องน้ำหนักที่รองรับได้เนี่ยหายห่วงเลยนะครับพวกไฟสปอตไลท์ที่จะติดเสริมเข้าไปเนี่ย โดยปกติแล้วไฟอย่าง Motowolf ไฟ อย่าง Motowolf รุ่นต่างๆเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับต่อคู่หนึ่งซึ่งประมาณอยู่เกือบ2กิโลหรือ2กิโลกว่าๆนะครับต่อ1คู่นะครับเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดว่าเป็น rack เป็น crash bar ที่มี โครงสร้างที่ไม่แข็งแรงก็จะทำให้มันโยกแล้วก็สั่นได้ตลอดทางกันเวลาเราขับขี่นะครับ ดังนั้นจากที่ลอง SRC ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่ามันมีจุดกระจายแรงนะครับแต่ละจุดยึดก็จะกระจายเป็นแผ่นเหล็ก2แผ่นเชื่อมต่อกับตัว crash bar ทำให้สามารถ รับน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็ทนทานนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีประกับข้างด้านข้างให้ด้วยนะ แล้วยิ่งสำคัญไปกว่าสิ่งอื่นใดก็คือในส่วนของช่วงล่างก็จะมีโครงเหล็กที่กัน ตัวหม้อน้ำด้านล่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับสาย adventure สายเดินทางต่างๆนะ ถ้าเกิดว่าใคร มองหา crash bar ผมว่าเป็นแบรนด์นี้นะครับที่ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็จบในตัวเดียวนะครับ กับอีกทางเลือกนึงนะครับสำหรับใครที่ สนใจพวก custom ก็ต้องไปลองไปหาดูนะครับว่า สั่งทำพิเศษหรืออะไรอย่างนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งไปนะครับแต่สำหรับที่เป็นแบบ instant สำเร็จรูปนี่นะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ